ดราม่า MV กระต่ายพรรณนิภาครับทุกคนล่าสุดนะครับหลังจากที่กระต่ายพรรณนิภาเนี่ยได้ปล่อย MV ออกมานะครับถือว่านะครับเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นกระแสที่แบบในแง่ลบมากๆเพราะว่าชาวเน็ตเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์นะครับบอกว่า 18 บวกไม่เหมาะสมนะครับบอกว่าโอ้โหฉากนี้เอาออกมาได้ยังไงนะครับฉากพระเอก MV เนี่ยสูบบุหรี่นะทุกคนเพราะว่าเยาวชนเนี่ยดูอยู่นะครับโอ้ดราม่ากันเยอะมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรารอดูนะครับว่ากระต่ายพรรณนิภาเนี่ยจะออกมาแก้ข่าวว่ายังไงบ้างนะครับตอนนี้คือ MV เนี่ยได้ปล่อยออกมาแล้วจะบอกว่าแซ่บมากๆแล้วก็โอ้โห เราแต่ส่วนตัวอุ้มเนาะก็ส่องพัฒนาการการร้องเพลงของกระต่ายนะครับเราบอกว่ากระต่ายเนี่ยก็ยังเสียงดีเหมือนเดิมนะครับแต่ MV เนี่ยหลายคนไปโฟกัสผิดจุดครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้าของกระต่ายนะครับหรือว่าฉาก 18 บวกหรือว่าฉากที่พระเอก MV เนี่ยสูบบุหรี่นะทุกคนก็ถือว่ากลายเป็นดราม่ามหากาพย์อยู่ตอนนี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้สาวกระต่ายแล้วก็คุณครูไพบูลย์นะครับสู้ๆครับ